ครับวิธี แก้อาการปัญหาก็คือว่าสกูตเตอร์คันเล็กเนี่ยครับรุ่นเล็ก บิด บิดมือบิดแล้วมอเตอร์ล้อครับหมุนไปข้างหลัง ล้อวิ่งไปถอยหลังแทนทีนี้วิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็คือว่า เปิดเปิดตัวพักเท้าตัวนี้ออกมาก็จะเจอพวกแบต ก็หาสายชุดปลั๊กตัวนี้ ดำแดงจากมอเตอร์นะครับ ที่ไปต่อกับ น้ำเงินขาวจากกล่องนะครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นแบตกับรูชาร์จพวกระบบไฟตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นชุดนี้นะครับ ให้สลับ อ่าตอนนี้มันจะเป็นเนี่ย ดำมันจะไปอยู่กับน้ำเงิน แดงมันจะไปอยู่กับขาว ทำเรา ทำการสลับให้ดำเนี่ยมันมาอยู่ขาวแทน คือสลับฝั่งเนี่ยสองอันเนี้ยแดงกับดำเนี่ยครับสลับซ้ายขวากันเฉย โอเคนะครับวิธีก็คือถอดคลิปออกมาก่อน ถอดปลั๊กออกมา แล้วก็ด้านในมันจะมีสลักล็อกอยู่ เนี่ยครับ เอาไขควงปากแบนตัวเล็กๆดันกิ๊บตัวนี้ ให้มันบีบเข้าไปแนบกับตัวหางปลา ทั้งสองข้างเลยตัวนี้ กับตัวนี้บีบเข้าไป อ่าเนี่ยพอบีบเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะดึงออกมาได้เลย นี่ครับสายไฟดึงออกมาได้เลย อ่า เนี่ยครับเวลาอ่าดึงออกมาแล้วนี่จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ ก็สลับเอาสีดำมาเข้ารูนี้แทน นะครับแล้วเอาแดงมาเข้ารูรูแนวแนวตั้งแทน นะครับ อ่าก่อนใส่ก็คือว่าง้างกิ๊บ คลิปล็อกตัวเล็กๆเนี่ยครับ มันจะเป็นแบนๆมันจะแนบกับหางปลาอยู่ ให้ทำการงัดขึ้นมาก่อน เนี่ยครับ ดันในตัวคลิปล็อกให้มันอ้ามาประมาณนี้ เพื่อที่มันจะได้ไปล็อกกับ ในชุดปลั๊กได้ นะครับอ่าตัวนี้ขึ้นมานิดนึง งัดมันขึ้นมานิดเดียวนะครับทั้งสองตัวเลย อ่าวิธีเสียบนะครับก็คือว่าเนี่ยดูดูจากด้านท้ายของตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ ให้ด้านแบนของตัวหางปลานะครับด้านที่ไม่มีคลิปล็อกครับ คลิปล็อกจะอยู่ด้านซ้ายนะครับด้านที่เป็นแบนอยู่ด้านขวา ให้ด้านที่มีคลิปล็อกครับ มาอยู่ฝั่งซ้าย นะครับให้ด้านเป็นแบนเนี่ยเข้าไปในรูที่มันแนบกับตัวพลาสติกนั้นแล้วก็เสียบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดันสายไฟเข้าไป ด้านในมันจะเป็นลักษณะนี้ครับเวลามันเสียบเข้าไปแล้วมันจะดึงไม่ออกแล้ว เพราะว่าเราตัวคลิปล็อกหางปลามันก็จะไป ล็อกอยู่กับตัวปลั๊กเรียบร้อย ตัวด้านในเนี่ยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เสียบสายลองได้เลยก็มอเตอร์ก็จะหมุน กลับมาด้านหน้าปกติละ อ่าเนี่ยครับเสียบสายเรียบร้อยลองบิดดู อ่าล้อก็จะหมุนมาข้างหน้าแล้วนะครับ โอเคนะครับลองทำดูไม่ยาก